สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Animal Totem Tarot และ The Star Seed Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล และธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ สิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด สิบเก้า เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบ และยี่สิบสอง วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง Nap Cups พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่คิดถึงคุณ และเขาก็รู้หัวใจว่าเขารักคุณ เขาเพิ่งรู้ความรู้สึกในหัวใจว่ารักคุณในวันที่ ความรักความสัมพันธ์นี้พังทลายลงไปแล้ว พลังงานของใครคนนี้เป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณ อาจเป็นแฟนเก่า คนคุยเก่า นะ หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ แล้วตอนนี้นิ่งเงียบกันไป ถ้วยใบเนี้ย ล้มระเนระนาด นะ ความรักความสัมพันธ์ ในช่วงขณะเวลาที่มีกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขาอะ ทำให้คุณเสียใจ ทำร้ายจิตใจ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาทะเลาะกันขัดแย้งกัน จบไม่สวย นะ นิ่งเงียบกันไปโดยที่ยังไม่ได้เคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากัน ใครคนนี้เขาเจ็บปวดนะ จากเหตุการณ์ในวันนั้น เจ็บปวดมากๆ กับการที่ต้องนิ่งเงียบกันไปแบบนี้ วันนั้นที่คุณกับเขาทะเลาะกันขัดแย้งกัน หรือวันที่คุณคุยกันครั้งสุดท้ายแล้วคุณก็เงียบหายไป เขายังเจ็บปวดถึงทุกวันนี้ คุณยังมีผลยังมีอิทธิพลกับความรู้สึกนึกคิดของเขา ตัวเขา ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้ ยังคงวนเวียนคิดถึงนึกถึงเหตุการณ์ที่มีคุณอยู่ในชีวิต ยังวนเวียนนึกถึงเหตุการณ์ที่ทะเลาะกัน ที่ทำร้ายคุณ ที่ทำให้คุณเสียใจ เขาก็เจ็บปวดเช่นกัน ปีกเขายังไม่ได้แข็งแรงมากพอ ที่จะบินต่อไปข้างหน้า ยังไม่ได้ปีกกล้าขาแข็งมากขนาดนั้น หัวใจเขายังเจ็บปวด ยังเสียใจ ยังเฝ้าวนเวียนคิดถึงความหลังเกี่ยวกับคุณ Six of Swords เขาอยากที่จะกลับมาทำทุกอย่างให้ดีขึ้น ทำให้สถานการณ์คลี่คลาย หากเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาพร้อมที่จะกล้าหาญ พร้อมที่จะเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาด ข้ามสู่กำแพง นะหมายถึงกำแพงในใจคุณ หรือความยากในความสัมพันธ์เนี่ย ที่เขาจะต้องกลับมา เขาจะต้องใช้พลังงานความมุ่งมั่นตั้งใจมากกว่าเดิม เพราะเรื่องราวเนี่ยไม่ง่ายแล้ว เขานิ่งเงียบนานเกินไป เขาจะต้องมาเริ่มต้นใหม่จีบคุณใหม่ หรือถ้าหากเป็นประเด็นปัญหากันในอดีต เขาจะต้องข้ามผ่านความกลัว ที่จะต้องเผชิญหน้ากลับมาขอโทษ กลับมาอธิบาย กลับมาแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง การที่จะกลับมามี take action ต้องมีพลังงานของความตั้งใจอย่างเข้มข้นจึงจะสามารถผ่านพ้นกำแพงใจของคุณนะหรือคุณเนี่ยอาจจะบล็อกเขาปิดโอกาสไปแล้ว หรือบางเคสบางกรณี การจบสิ้นการนิ่งเงียบกันไปจบไม่สวย มีคำพูดที่รุนแรงต่อกันอย่างมาก เป็นเรื่องยากที่ใครคนเนี้ยจะกลับมาในความสัมพันธ์นะจะต้องบากหน้าเข้ามาในการที่เขาจะกลับมาเผชิญหน้าคุณ แต่เขาจะกลับเข้ามา เขาไม่อยากที่จะหยุดอยู่ที่เดิม เขาจะข้ามกำแพงความหวาดกลัวนี้มาให้ได้ เพื่อหวังว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะได้ไปต่อ เพื่อหวังว่าจะได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้กับคุณ Nine of Wands ขณะเวลาที่คุณกับเขานิ่งเงียบกันไปห่างเหินกันไป เขาได้ทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ได้ทบทวนตัวเอง พลังงานของไพ่ใบนี้ เจ้านกตัวนี้ชะโงกดูเงาหัวตัวเอง ก็หมายถึงมาทบทวนดูตัวเองสิ ว่าเขาเนี่ยผิดจริงๆไหม ปัญหาเกิดขึ้นที่เขาหรือว่าคุณกันแน่ เขามีข้อเสียมากมายหลายสิ่งจริงๆไหม คุณจึงดูเสียใจจังเลย กับคำพูดการกระทำของเขา นะเหมือนกับมาไตร่ตรองทบทวนเรื่องราวทุกอย่าง ในวันที่นิ่งเงียบกันไป เขายังไม่เคยคิดที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ ไม้เนี่ยคือคุณ เป้าหมายยังอยู่ใกล้ๆเขา เป้าหมายที่มีด้ายแดงผูกเอาไว้ เขายังรู้สึกอยู่เสมอว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา คือด้ายแดงของเขาที่ผูกพันกัน หัวใจคุณกับเขา มีพลังงานจิตวิญญาณที่เชื่อมต่อกันได้ ในอีกความหมายของไพ่ใบนี้ เป็นเงาสะท้อนเนี่ย มีพลังงานของคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือที่เรียกว่าคู่ทวินเฟลม และเขาเองอยากที่จะแก้ไขปัญหา และตัวเขาเองตั้งใจมากๆ ที่จะแก้ปัญหาในส่วนของตัวเขาก่อน อะไรที่เป็นสิ่งที่ไม่น่ารัก นิสัยที่ไม่ดี อะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียใจ หรือเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา ถ้าหากเป็นปัญหาเพราะเขา เขาจะแก้ไขและปรับปรุง Two of Pentacles เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ เขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้ และเขายังมองว่าคุณกับเขาเนี่ยยังไม่ได้สาหัสขนาดนั้นน่ะนะที่จะต้องมองหน้ากันไม่ได้ หันหลังให้กันไปตลอดชีวิต ยังจะกลับมาได้ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณมากๆ คุณคือความรักที่เขายังหวงแหน และคิดอยู่ตลอดเวลา ว่าอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์อย่างจริงจัง เจ้านกตัวเนี้ย เขาแข็งแรงละ ปีกเขาแข็งแรงจึงได้กลับมาหาคุณได้ ก็หมายความว่าตลอดเวลาที่ห่างกันไป ที่นิ่งเงียบกันไปนั้น ตัวเขาต้องทำงานกับตัวเองอย่างหนัก ในการที่จะแก้ไขข้อเสียของตัวเอง ในการที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานให้พร้อมที่จะรัก ให้เป็นคนรักที่ดีของคุณให้ได้ สุดท้ายเวลาที่ยาวนานนี้ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงได้จริงๆ เขากลายเป็นคนที่หนักแน่นขึ้น มีหัวใจที่อยากจะรักอย่างจริงจัง บินกลับมาเนี่ยอ้าแขนอ้าปีกมาเลย พร้อมแล้วที่จะปกป้องดูแลคุณ พร้อมแล้วที่จะไม่ทำให้คุณเสียใจ จะไม่ทำร้ายคุณ อยากที่จะอยู่เคียงข้างกัน สองเหรียญของไพ่สำรับนี้คือ Infinity การวนเวียนกลับมาครั้งนี้ เขาอยากจะทำให้คุณรู้ถึงความรักที่มี เขาอยากให้คุณแน่ใจเชื่อใจว่าเขาจะไม่สร้างปัญหาใด จะไม่ทำให้เกิดสถานการณ์ใดที่ต้องแยกจากห่างกันไกลอีกแล้ว เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากให้ความรู้สึกที่ดี ให้ความรักที่ไม่มีเงื่อนไขกับคุณ Two of Cups คุณกับเขาเป็นพลังงานคู่แท้ แต่เป็นคู่แท้ที่มีอุปสรรคมาก ผ่านความเสียใจเจ็บปวดหลายต่อหลายครั้ง บางคนต้องแยกจากห่างไกล หรือบอกเลิกบอกลากันไปอย่างน้อยสองครั้ง จึงจะได้วนเวียนกลับมาด้วยพลังงานที่ดีเยี่ยมที่สุด ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ พลังงานไพ่สองถ้วยสำรับเนี่ย มีแต่ความผิดหวังเสียใจ ถ้วยล้มระเนระนาด คุณกับเขาเนี่ยจะต้องแยกจากกันด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดทรมาน ปัญหาที่เกิดขึ้นค่อนข้างเป็นปัญหาที่หนักต่อหัวใจคุณ ไม่ว่าคุณและเขาจะแยกจากห่างไกลกันด้วยเหตุผลเรื่องราวใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีเยี่ยม เพราะจักรวาลต้องการให้คุณและเขาเรียนรู้ ในวันที่แยกกันจริงๆ ในวันที่เงียบนิ่ง ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้อยู่ในชีวิตกันและกันจริงๆ คุณสองคนเสียใจมาก คุณสองคนคิดถึงกันอย่างมาก และก็ยังรักกันอยู่เสมอ คุณสองคนไม่สามารถที่จะตั้งตัว หรือตั้งใจเปิดหัวใจใหม่รักใครคนอื่นได้อีกเลย ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่ออย่างแน่นอน มีพลังงานของการเติบโตและตื่นรู้เกิดขึ้นในช่วงขณะเวลาที่คุณสองคนนิ่งเงียบแยกจากห่างไกลกัน Six of Wands ยิ่งเงียบกันไปนานเท่าไหร่ เขายิ่งมั่นใจแน่ใจ ว่าเขา กับคุณเป็นคู่แท้ของกันและกัน ด้ายแดงยังผูกพันผูกมัดรัดแน่นขึ้นทุกที เขายิ่งมั่นใจในความรู้สึก เขายิ่งเชื่อในจิตวิญญาณของตัวเองว่าคุณกับเขาเป็นเนื้อคู่เป็นคู่แท้ของกันและกัน ไพ่หกไม้เท้าคือไพ่แห่งชัยชนะ ยิ่งเขามั่นใจเท่าไหร่ เขายิ่งอยากจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ อยากจะกลับมาเอาชนะหัวใจคุณให้ได้ จะไม่ยอมแพ้เลยกับความสัมพันธ์นี้ The Star คุณเป็นคนในฝัน เป็นคนที่ถูกใจตรงสเปค เหมือนผู้หญิงในฝัน เหมือนผู้ชายในฝัน ที่เขารอคอยตามหามาทั้งชีวิต คุณมีคุณค่ามากเลยนะ เหมือนไข่มุกเนี่ย ไข่มุกที่ดูเรียบง่ายและสุขสงบ ไข่มุกเป็นสีขาวอมชมพู หมายถึงพลังงานของความดีและพลังงานของความรัก เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างมากในวันที่ห่างเหินกันไป เขายังคาดหวังและปรารถนาว่าเขาจะได้ครอบครองไข่มุกอันเลอค่านี้ คาดหวังและปรารถนาว่าจะได้คว้าดาวดวงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลคอยมองดูพวกคุณอยู่ ยังเป็นแสงสว่างที่นำทางพวกคุณ ให้มีความคิดการตัดสินใจและการเติบโตในเส้นทางที่ถูกต้องดีงาม คุณสองคนจะกลับมา ในความสัมพันธ์ด้วยพลังงานที่สมดุลมากขึ้น มีความรัก มีความเข้าใจ มีความเมตตาต่อกันมากขึ้น Nine of Pentacles ใครคนนี้เป็นคนที่เชื่องช้ามากๆ ในขณะเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณก็ช้ามากๆเลย และขณะเวลาที่มีประเด็นปัญหานิ่งเงียบกันไป แยกจากกันไป คุณก็ต้องรอคอยเขานานหน่อยนะ เพราะเขาเป็นเต่า กว่าเขาจะคิดได้ ตัดสินใจได้ กว่าจะเรียนรู้ทีละเรื่อง กว่าจะเติบโตทีละอย่าง กว่าจะตื่นรู้เนี่ยนานเหลือเกิน ต้องห่างกันแยกกัน นานเกินกว่า เก้า สัปดาห์ หรือบางคนนานเกินกว่า เก้า เดือน และใครคนนี้เป็นคนที่มีภาระหน้าที่มาก หน้าที่การงานดี เขาก็ต้องแบ่งเวลาในเรื่องการทำงานการหาเงิน นะยิ่งทำให้การกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ช้าขึ้นไปอีก มีพลังงานความเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเกิดขึ้นในคำทำนายของคลิปนี้ด้วย The Sun แม้ว่าจะต้องรอคอยกันนานเพียงใด แต่ก็คุ้มค่ามากนะกับการรอคอย ทุกประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ สุดท้ายจะจบด้วยความสุขสำเร็จ จะได้เคลียร์ใจจะได้ปรับความเข้าใจ จะได้เริ่มต้นกันใหม่ด้วยพลังงานที่ดีเยี่ยม คุณคือความสุขคือแสงสว่าง คือความสดใสในชีวิตของเขา เขาเฝ้าคิดถึงวนเวียนโหยหาคุณอยู่ตลอดเวลา เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใจจะขาด อยากเริ่มต้นในความสัมพันธ์ให้มีความสุขสมหวังกันสักที ใครคนนี้เป็นคนที่แตกต่างจากคุณ หางของเจ้ากระรอกตัวเนี้ยนะเป็นสีขาวสีดำเนี่ย ความแตกต่างนี้แต่กลับลงตัว อาจแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติศาสนาภาษา เป็นคนต่างชาติทางไกล หรือแตกต่างกันในเรื่องสถานภาพทางการเงิน สถานภาพทางสังคม แต่ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันเพียงใด ความรักครั้งนี้จะสุขสมหวังสมบูรณ์ได้ The Fool เขาจะทนไม่ไหวกับความรู้สึกคิดถึงคุณ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ใจจะขาดแล้ว เขาจะข้ามผ่านทุกอุปสรรคปัญหามาได้ นะจะกระโดดเข้ามาแบบรวดเร็วด้วย เขาอยากที่จะจบสิ้นความทุกข์ อยากที่จะหลุดพ้นสถานการณ์ที่มีประเด็นปัญหากับคุณ Nine of Cups มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้น มีการขอพร มีการไปอธิษฐาน ขอให้ความรักสมหวัง ขอให้ได้โอกาสจากคุณ ขอให้ได้กลับมาเริ่มต้นในความสัมพันธ์ เขาอยากเป็นเจ้าของ อยากครอบครองคุณ อยากเป็นคู่ครองคู่ชีวิต Ace of Swords เขาจะกลับมาด้วยพลังงานที่มุ่งมั่นตั้งใจ กล้าหาญที่จะขอโอกาสคุณอย่างตรงไปตรงมา จะกลับมาด้วยพลังงานความรักที่ชัดเจน ให้สถานภาพคู่รักคู่แฟน ตัวของเขามั่นใจมากๆ ความรู้สึกของเขาเนี่ยบอกเขาเสมอว่าคุณคือหนึ่งเดียวในใจ คุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาอยากจะรัก อยากจะแต่งงานด้วย อยากที่จะครองคู่ เคียงข้างกันไปตลอดชีวิต ไพ่หนึ่งดาบสำรับเนี่ย เขาวางดาบเอาไว้ หมายความว่าใครคนนี้เขายอมลดอีโก้ ยอมปรับเปลี่ยนข้อเสียของตัวเอง จะเป็นฝ่ายยอมคุณ เพื่อทำให้พลังงานสมดุล จะใจดีขึ้น จะอ่อนหวานขึ้น จะสื่อสารความรู้สึกมากขึ้น หรือปัญหาใดก็ตามที่คุณกับเขามีต่อกันในอดีต เขาจะกลับมาแก้ไขปัญหานี้อย่างตรงประเด็น อยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ใจจะขาด อยากจะทำความสัมพันธ์นี้ให้มีแต่ความหนักแน่นมั่นคง Four of Cups สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่ง ไม่ได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว แต่หัวใจเขาจิตวิญญาณเขาไม่เคยหยุดนิ่ง มีแต่ความคิดถึง มีแต่ความโหยหา เขาคิดฝันเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นี้เอาไว้มากมาย เขายังคงหวงแหนความสัมพันธ์นี้ ไม่อาจที่จะปล่อยวาง ไม่อาจที่จะหันหลังจากความสัมพันธ์นี้ได้เลย Eight of Wands สุดท้ายแล้วก็ไม่อาจต้านทานความรักที่มีในหัวใจ เขาจะกลับมาพุ่งทะยานความสัมพันธ์ จะกลับมาแบบม้าไว คุณอาจจะตกใจได้กับพลังงานที่เขากลับเข้ามาแบบม้าไวเนี่ย นะ เพราะว่าจะมีการกระทำคำพูด ที่จีบคุณแบบรัวๆ เพื่อจะมาทลายกำแพงหัวใจคุณให้ได้ เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เพราะตลอดเวลาที่เขานิ่งเงียบไป หัวใจเขาบอกเขาอยู่เสมอ ว่าด้ายแดงเนี่ยยังผูกพันกันอยู่ ไม่อาจตัดขาด ไม่อาจที่จะลืมคุณได้ ในเมื่อลืมกันไม่ได้ก็ไม่ต้องลืม ก็กลับมาทำทุกอย่างให้ตรงตามความรู้สึกในหัวใจ King of Wands เขาไม่ยอมปล่อยโอกาสนี้ไปแน่นอน เขาจับไม้นี้เอาไว้ นะ จากพลังงานในช่วงแรกที่นิ่งเงียบกันไปเนี่ย เขาก็ยังไม่ค่อยแน่ใจอะว่าจะกลับไปดีหรือว่าไม่กลับไป นะ โอกาสเนี่ยอยู่ข้างตัวนะ แต่ไม่ได้คว้า แต่พลังงานสุดท้ายที่เขาจะกลับมาเนี่ย เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณ เขาจะคว้าโอกาสนี้ไว้ เพื่อให้ได้เริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจังชัดเจน และตัวของเขาเนี่ยจะกลับมาด้วยพลังงานที่ดีมากๆ นะ จะอ้อนคุณ จะมาแบบอ่อนโยน อ่อนหวาน เนี่ยหมอบคลานมาเลย นะ เขาหวังว่าเขาจะมีโอกาสที่ดี ที่จะได้ใส่มงกุฎนี้ นั่นก็หมายถึงอยากจะเป็นราชา คือเป็นสามีคุณ เป็นครอบครัวกับคุณ เป็นพ่อของลูกคุณ อยากที่จะลงหลักปักฐาน ให้ความมั่นคง ให้ความรักนี้เติบโต แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เขาอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใจแทบขาด ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ You are not for everyone คุณไม่ใช่สำหรับทุกคน จักรวาลอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นคนที่ใช่สำหรับทุกคนนะ คุณเป็นคนที่ใช่ของเขา และเขาก็เป็นคนที่ใช่ของคุณ เพราะว่าคุณเป็นคู่แท้กัน ไม่ใช่ใครก็ได้ ฉะนั้นสถานการณ์แบบนี้ ในวันที่คุณกับเขาเนี่ย ห่างเหินห่างไกลกันไป จงอย่าหลอกตัวเอง จงซื่อสัตย์กับตัวเอง อย่าดึงใครก็ตาม ที่ไม่ได้รู้สึกว่าใช่ตั้งแต่แรก นะ อย่าเอาเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ อย่าไปเสียเวลา ทำให้ความสัมพันธ์นี้ยิ่งอีลุงตุงนัง เพราะสุดท้ายจะเป็นคุณเอง นะ ที่จะทุกข์ใจและไม่สามารถไปต่อได้ นะ จักรวาลเตือนเรื่องนี้ขึ้นมา อาจมีพลังงานของบางคนที่ฟังคลิปนี้นะ และพยายามจะดึงใครเข้ามาเพื่อแทนที่คนคนเนี้ยที่อยู่ในใจ นะ แต่สุดท้ายคุณก็รู้ดีอะว่าคุณไม่สามารถที่จะเปิดใจรักใครได้อีกนอกจากเขา False don't follow ปลอม อย่าติดตาม จักรวาลกำลังจะบอกคุณว่า ด้วยพลังงานที่เขาเนี่ย มีความจอมปลอม นะ หมายถึงไม่ได้จริงใจ ไม่บอกความรู้สึกที่แท้จริง พลังงานแบบนี้คุณยิ่งต้องหยุดนิ่งอยู่เฉย อย่าไปตามเขา อย่าไปง้อเขา อย่าเป็นฝ่ายเริ่มต้นทักหาเขา ในเมื่อคุณชัดเจน แต่เขายังจอมปลอม เขายังไม่กล้าหาญพอที่จะถอดหน้ากาก พูดความจริงในใจว่ารักคุณ หรือไม่กล้าที่จะชัดเจนในความสัมพันธ์หรือให้เกียรติคุณมากพอ ก็ต้องปล่อยเข้าไปในสถานการณ์นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีพลังงานใหม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาคู่ควร เหมาะสมกับความรักที่ดี เมื่อนั้นแหละ คุณจึงค่อยเปิดโอกาส ให้เขาได้เข้ามา และค่อยทำตามความต้องการ ทำตามความรู้สึกในหัวใจของคุณ I'm sorry ฉันขอโทษ ฉันเสียใจ เขาอยากขอโทษคุณมากๆเลย เขาเสียใจมากๆ กับเหตุการณ์ในอดีตที่เคยทำให้คุณเสียใจ ในวันที่ไม่มีคุณน่ะ เขาโดดเดี่ยว เขาอ้างว้าง และทุกครั้งเวลาที่ชีวิตเขามีปัญหา ไม่มีใครเลยนะที่อยู่เคียงข้างเขา ขาดกำลังใจไร้เรี่ยวแรง เขาจะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีต แก้แบบจริงจัง แก้ไขแบบถอนรากถอนโคน เปลี่ยนข้อเสียตัวเอง เปลี่ยนจิตวิญญาณด้านมืดของตัวเอง เพื่อที่จะกลับมาขอโทษคุณ นี่คือความหมายของคำขอโทษที่แท้จริงนะ นั่นคือการเปลี่ยนแปลง ไปในจุดที่ดีขึ้นอย่างถาวร นี่คือสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณ นี่คือคำขอโทษจากเขา Emphatic Stasis จ้องมองอย่างเห็นอกเห็นใจ ให้คุณมองเขานึกถึงเขาคิดถึงเขาด้วยพลังงานที่ดี พลังงานของความเมตตา เห็นอกเห็นใจเขา ไม่ใช่คิดแล้วก็แหมเกลียดจังเลย เมื่อไหร่จะมาง้อมาขอโทษฉันสักที ถ้าไม่มาน่าจะแช่งให้ ห้ามทำพลังงานอย่างนั้นเด็ดขาด ถ้าหากคุณทำงานเช่นนี้ โลกภายในของคุณก็จะมีแต่ความร้อนรน ถ้าหากคุณเป็นเช่นนั้น จักรวาลก็จะตัดสินว่าคุณน่ะไม่คู่ควรหรอกกับความรักที่ดี ไม่คู่ควรเลยกับการที่เขาต้องใช้พลังงานอย่างมากมายในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะเพื่อจะมาได้ของขวัญด้วยพลังงานอันร้อนรุ่มอย่างคุณ คุณจงทำพลังงานให้ดี พลังงานที่เปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตา พลังงานที่เห็นอกเห็นใจเขา แม้ว่าเขาจะเคยทำร้ายคุณ ทำให้คุณเสียใจ การให้อภัยเนี่ย คือจุดเริ่มต้นของความเมตตาอย่างแท้จริง Child of Cosmos บุตรแห่งจักรวาล หรือลูกรักของจักรวาล ลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเป็นลูกรักของจักรวาล เชื่อในพลังงานภายใน เชื่อในจิตวิญญาณของคุณเสมอ จิตวิญญาณคุณเนี่ยเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ดี ถ้าเขาสื่อสารพลังงานใด คุณจะสามารถรับรู้ได้ เวลาที่คุณสับสนหรือไม่แน่ใจให้ฟังเสียงจิตวิญญาณภายในตัวเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะนำทางคุณเสมอ คุณเฉลียวฉลาดมีสติปัญญามากพอ หรือมีญาณหยั่งรู้ หรือมีพลังงานมีเซนส์สัมผัสพิเศษ นะอาจฝันแม่น หรือมีลางสังหรณ์ที่แม่นมากๆ นี่แหละคือสัญญาณหนึ่งนะ ที่ทำให้คุณรู้ว่าคุณคือลูกรักของจักรวาล The Sea of Mintaka ทะเลแห่งมินทกะ ไพ่ใบนี้กำลังจะพูดถึงศักยภาพภายใน ถ้าหากคุณเนี่ยอยากที่จะรู้ถึงพลังงานของเขาอะจิตวิญญาณคุณกับเขาเชื่อมต่อกันได้เสมอ คุณจงฝึกฝนและพัฒนาตัวเอง ให้คุณมีศักยภาพในจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง คุณจงเติบโตและตื่นรู้พัฒนาตัวเองต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง การมองเห็นซึ่งศักยภาพนี้จึงจะเกิดขึ้นได้ คุณเนี่ยจะสามารถมีปัญญาญาณหรือจิตคุณอะเมื่อนึกคิดถึงเขาคุณจะสามารถรู้ได้เลย ว่าพลังงานของเขาตอนนี้คิดและรู้สึกกับคุณอย่างไร ช่วงขณะเวลาที่คุณเศร้าโศกเสียใจหรือผิดหวัง ช่วงนั้นคุณก็ขาดสมาธิขาดสติ คุณก็ตกอยู่ในความเศร้า ความเหงา ความกังวลและหวาดกลัว จักรวาลเลยอยากบอกคุณว่า ยิ่งตั้งสติได้เร็วเท่าไหร่ ตัวคุณจะยิ่งได้รับคำตอบหรือสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ดีขึ้นเร็วขึ้นมากเท่านั้น แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ